สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้มีจาก FC นะครับเขาทำตามคลิปผมแล้วก็ ยังไม่ ดีเท่าที่ควรนะครับเขาก็เลยส่งมาให้ผมเช็คให้อีกครั้งนะครับ มาดูอาการนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เป็นของรุ่นนี้นะครับ FC ทำตามคลิปผมก็ไม่ดีเท่าที่ควรก็เลยส่งมาให้ผมเช็คให้อีกครั้งนะครับ นี้ผมจะเปลี่ยน สายพานนะครับ สายพานด้านล่างของเก่าเขารู้สึกมันจะเปื่อยๆนะครับ เห็นไหม มันเปื่อยๆนะครับ มันน่าจะยืดอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มาดูวิธีการตั้งกันนะครับ ตั้งสายพานล่าง ผมก็เคยทำลงไว้นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีใส่สายพานนะครับ เราก็ปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งสายพานให้ตึงหย่อนนะครับ เราก็คลายให้มันหลวมก่อน สายพานนะครับ เอาใส่ นะครับ ด้านนี้ก่อน เอาตัวหนังสือขึ้นนะครับ แล้วก็คล้องไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถึงจะมาสวมด้านนี้นะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็ถึงจะเข้าไปง่าย ๆนะครับ อันนี้เราใส่เข้าไปได้แล้ว แล้วเราก็จะมาตั้งเข็มนะครับ มาตั้งเข็ม วิธีตั้งเข็มตั้งสายพานนะครับ เราต้องเปลี่ยนลายนะครับ เปลี่ยนลายเป็นลายซิกแซกปกติของเรานะครับ อันนี้ของเขาลายเป็นลายแบบนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนออกนะครับ เราจะเปลี่ยนลายปกตินะครับ ลายซิกแซก ปกติของเรานะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ นะครับ ปรับลายซิกแซกนะครับ มา เป็นซิกแซก กว้างสุดนะครับ แล้วเรามาตั้งกันนะครับ เราก็มาตั้งความยาวของเข็มก่อนนะครับ อันนี้เขาน่าจะ ตั้งไว้ มองเห็นไหมเนี่ย กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาสั้นไปนะครับ ความยาวของเข็มมันต้องสุด เห็นไหมสุดปลายเข็มนึงต้องสุดพอดีนะครับ ผมไขน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งความยาว ของเสาเข็มลงมานะครับ ลงมาประมาณไหนก็ ประมาณนี้เลยครับ ปลายเข็มเราสังเกตได้นะครับว่าปลายเข็มมันจะสุดแป้นนี้พอดีนะครับเห็นไหม ปลายเข็มจะสุดแป้นนี้พอดีนะครับระยะของเข็ม ที่ผมชอบนะครับแล้วทีนี้เราหมุนเห็นไหมมันจะส่ายซิกแซก ซ้ายขวาเห็นไหม ซ้ายขวาเราต้องมาตั้งด้านซ้ายแบบนี้นะครับซ้ายมือเข็มหมุน ซ้ายขวาด้านนี้วิ่งขวาด้านนี้วิ่งซ้ายนะครับ แล้วก็เอาหัว เห็นไหมครับหัวจานกระสวย เข้าไปแบบนี้อยู่เหนือรูเข็มนะครับ เราสังเกตได้ว่า หัวจานกระสวยต้องอยู่เหนือรูเข็มแบบนี้นะครับขาเข็มยกขึ้นแบบนี้นะครับเราหมุนสูด อันนี้ขวานะครับแล้วก็มาซ้าย ขาเข็มยกขึ้น หัว เห็นไหมครับหัวจานกระสวย อยู่เหนือรู แบบนี้นะครับเหนือรูเข็ม นะครับแล้วเราก็ล็อกน็อตเลยนะครับ เราก็ล็อกน็อตตัวนี้ได้เลยนะครับ น็อตมี2ตัวนะครับเราก็ล็อกให้แน่นเลย ตัวตั้งสายพานนะครับ ดูสายพานตึงหย่อนนะครับ อย่าให้มันตึงมากนะครับเอาแค่พอยืดหยุ่น หรือเราลองหมุนหัวดูนะครับว่า มันไม่หนักนะครับ มันไม่หนัก แล้วก็ใช้จระบีนะครับ ใช้จระบี ด้านบนนะครับด้านฟันด้านล่างอย่าให้โดนนะครับ ด้านบน เพราะว่าด้านบนนี้มันจะโดนกับ ไอตัวตั้งสายพานนะครับถ้าเราไม่ใส่จระบีแล้วก็ถ้าเราใช้ไปนานๆมันมีความร้อนขึ้นมามันก็จะ มีเสียงดังนะครับมีเสียงดังอีดอีดอีดเลย เราก็ใช้จระบีตรงช่วงนี้นะครับช่วงบนแต่ช่วงฟัน เราไม่ใส่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูจังหวะกันอีกทีนะครับจังหวะของเข็ม ดูจังหวะของเข็มนะครับเห็นไหมเข็มส่ายมาซ้ายมือ ไปขวามือเห็นไหมครับเวลาเราตั้ง นะครับเราเอาเข็มมาไว้ซ้ายมือแบบนี้นะครับ ซ้ายมือแบบนี้ แล้วก็ ด้านนี้ด้านขวานะครับและเราตั้งด้านซ้ายขาเข็มยกขึ้นนะครับตอนเข็มยกขึ้น หัวจานกระสวยไปเฉี่ยวเหนือรูนะครับ เฉี่ยวเหนือรู เห็นไหม มันจะอยู่เหนือรูนะครับเหนือรูเข็มอ่ะครับ แบบนี้ มันจะเป็นจังหวะนี้นะครับ ตอนที่เราเปลี่ยนสายพานเราตั้งสายพานตั้งเข็มจานกระสวยมันต้องสัมพันธ์กันนะครับ ต้องสัมพันธ์กัน ทีนี้เรามาตั้งเข็มนะครับ ตั้งเข็ม ปรับไปเย็บตรงนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ จะมาตั้ง เข็มนะครับ เห็นไหม เราสังเกตได้ว่าเข็ม เราจะมาเบียดด้านหน้าเห็นไหม ด้านหน้าแล้วทีนี้ ความห่างของหัวจานกระสวยนะครับกับเข็ม มันห่างกันเกินเห็นไหม มันต้องเฉี่ยวกันพอดีนะครับมันต้องเฉี่ยวกันพอดี ไม่งั้นก็เย็บกระโดดนะครับแบบนี้ นะครับไม่งั้นก็จะเย็บกระโดดเอามาดูการตั้งนะครับว่าตั้งตรงไหนนะครับตั้งตรงไหน ตัวด้านบนนี่เลยนะครับ คลายน็อตด้านข้างนี้ออกนะครับ แล้วก็เราก็มาปรับตัวบน ตัวนี้นะครับผมจะหมุน อย่างนี้นะครับหมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับ แล้วเราให้เรามาสังเกตตรง เข็มนะครับสังเกตเข็ม เข็มมันก็จะเลื่อน เข้าไปชิด กับหัวจานกระสวยนะครับ มาสังเกตกันนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ดูใหม่อีกครั้งนะครับ มุมกล้องชัดไหม ชัดไหมครับไม่ชัดนะฮะ แบบนี้ชัดไหมครับ พอมองเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนน็อตตัวเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหม มันก็จะเข้าไปชิดมากขึ้นนะครับเห็นไหม เข้าไปชิดเลย ให้เข้าไปชิดมากที่สุดนะครับ ผมก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ เห็นไหมครับมันจะเข้ามากลางมากขึ้น เมื่อสักครู่มันชิดเลยนะครับชิด นะครับ ผมได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะตั้งอีกจุดนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็ ล็อกน็อตก่อนนะครับผมได้แล้วก็ล็อกน็อตก่อน ตอนนี้ผมก็มาปรับเป็นเย็บตรงปกตินะครับเย็บตรงเฉยๆนะครับไม่ได้ปรับสายซิกแซกนะครับแต่เข็มเห็นไหมเข็มไม่ลงตรงกลางนะครับ ไม่ลงตรงกลาง นะครับมันก็จะโดนตีนผีนะครับเราก็มาดู ว่าปรับตัวตรงไหนนะครับ มันจะมีน็อตตัวนี้อยู่นะครับ คลายน็อตตัวนี้ นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออก แล้วก็เลื่อนเข็มนะครับเลื่อนเสาเข็มได้เลยนะครับเลื่อนเสาเข็มเพื่อให้ มันไปอยู่ตรงกลางนะครับนี่เราจะสามารถจะขยับเสาเข็มได้ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางแป้น ถ้าตรงกลางแล้วเราก็ล็อกน็อตตัวเดิมนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เข็ม ครับอยู่ตรงกลาง เราลองปรับซิกแซกสุดนะครับ เห็นครับซิปแซก ซ้ายขวา ให้วิ่งเท่ากันนะครับ วิ่งเท่ากันแบบนี้ ไม่เบียดซ้ายหรือไม่เบียดขวา เข็ม ก็ใช้ได้นะครับ ขวา ซ้ายเห็นไหมครับไม่โดนแป้นนะครับ สองข้างเท่ากันนะครับ แล้วทีนี้เขาใส่ตัวนี้ผิดมานะครับ ใส่ผิดมานะครับ เราต้องเอาตัวนี้คว่ำไปแบบนี้นะครับ เราเอาสปริงใส่ เอาตัวนี้ใส่นะครับ น็อต ใส่แบบนี้นะครับ หนวดกุ้งเด้งดีนะครับใช้ได้นะครับ มันต้องอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบเลยนะครับ ผมจะใส่ฟันเข้าไปก่อนนะครับ ฟันน็อต2ตัวล็อกไปก่อนนะครับ เราใส่ฟันเข้าไปแล้วนะครับแต่เราน็อตยังล็อกไม่แน่นนะครับเอาตัว แป้นครอบฟันใส่ก่อน แล้วก็ดูนะครับดูฟันเนี่ยอย่าให้เบียด นะครับอย่าให้เบียดแป้นครอบฟันช่องนี้ครับ เราก็ดูนะสังเกตดูแล้วก็ลองขยับดูนะครับ ถ้ามันตรงแล้วเราก็ล็อกให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ล็อกให้แน่น ยกตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ ดึงแป้นครอบฟันออกแล้วทีนี้ล็อกให้แน่นเลยนะครับ ล็อกแฟนเสร็จแล้วนะครับ เรามาตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกจานกระสวยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับเราก็ใส่เข้าไปน็อตล็อกเฉยๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นจาน กระสวยเหล็กนะครับ หาซื้อยากมากเลยนะครับ ตัวนี้ เราก็ใส่เข้าไปนะครับเรายกตัวนี้ขึ้น นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ในช่องนะครับมันจะมีช่องสวมเข้าไปอยู่ นะครับ เห็นไหมมันจะมีร่อง สวมเข้าไปแล้วก็เลื่อนตัวนี้ปิดออกมาแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ มันต้อง โยกให้ตัวได้นะครับ ไม่งั้นได้จะติดนะครับ มันต้องหลวมนิดนึงนะครับมันต้องให้ตัวได้แบบนี้นะครับ ใส่แป้นครอบฟันเข้าไป ใส่แป้นเลื่อนนะครับแป้นเลื่อนนี้เราจะใส่ย้อนแบบนี้นะครับจะใส่ย้อนแบบนี้ถ้าเราใส่แบบนี้เข้าไปเวลาดึงมาออกมาก็หลุดนะครับเราจะใส่ย้อนแบบนี้นะครับแล้วก็งัดปีกสองข้าง ปีกสองข้างแล้วก็เลื่อนกลับมาแบบนี้นะครับมันก็จะได้ นะครับ เราใส่ใหม่อีกครั้งนึงนะครับ ตัวนี้ขึ้น ด้านนี้ขึ้น แล้วก็เลื่อน มาแบบนี้มันก็จะล็อกอยู่แบบนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองเย็บกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ฝา ด้านบนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้นะครับแต่ ทีเนี้ยขาตัวนี้มันหักนะครับ ผมขอใช้กาวนะครับใช้กาวหยอด ขามันหักนะครับตัวล็อกมันหัก รอกาวแห้งแป๊บนึงนะครับ ผมก็จะปิดฝาข้างบนนะครับกาวแห้งแล้วผมก็จะปิดฝาข้างบน เดี๋ยวเราก็มาลองเย็บกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเย็บกัน ผมจะใส่ตัวนี้นะครับ ตัวมือจับ แต่ตัวนี้ผมไม่ใส่ให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ แล้วมันหักมานะครับ มันหักมา ผมจะไม่ใส่ให้นะครับ ตีนผี จะมีสองแบบนะครับ ตีนผีธรรมดา เย็บตรง แล้วก็ตีนผีซิกแซกนะครับ ผมจะเอาตีนผีซิกแซกใส่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องลองซิกแซกด้วยกัน ไส้กระสวย เดี๋ยวผมหาไส้กระสวยก่อนนะครับ ผมก็จะกอได้ใส่ไส้กระสวยก่อนนะครับ เปิดมาใส่ไส้นะครับ ไส้ก็สวย เอาด้ายไว้ด้านนี้นะครับ ถ้าด้านนี้จะหลุดง่ายเห็นไหม เอาไว้ด้านนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ ให้มันมีแรงฝืดนิดๆนะครับ ล็อกน็อต มีแรงฝืดนิดๆ ถ้ามันแน่นไปหลวมไป เราก็สามารถตั้งได้นะครับ เราก็มาร้อยด้ายข้างบนนะครับ ลงที่ปรับด้าย ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทำด้ายตึงๆแล้วรวบ คล้องเข้าไปแบบนี้นะครับ คันกระตุกได้ แล้วก็ลงเข็มเลยนะครับ ร้อยเข็ม เข็มนี้เราจะร้อยไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ หมุน ให้ด้ายมันขึ้นมานะครับ พร้อมเย็บด้ายก็ไว้ใต้ตีนผีนะครับ เรามาลองกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นเราก็ปรับมาเย็บตรงก่อนนะครับ ปรับมาเย็บตรง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นถี่ห่างนะครับ ก็แล้วแต่เราเลย เลขมากก็ห่าง เลขน้อยก็ถี่นะครับ ลองกันก่อนนะครับ อันนี้เย็บตรงนะครับ เลขมากก็จะห่างนะครับ เลขน้อยก็ถี่นะครับ ย้ำก็กดตัวนี้นะครับ กดลงไปให้สุดก็จะถอยหลังย้ำนะครับ ปรับซิกแซก อันนี้เราลองซิกแซกกว้างสุดนะครับ ดูว่าจะกระโดดไหมนะครับ ยังมีกระโดดอยู่นะครับ เมื่อสักครู่ผมลองนะครับ มันก็จะกระโดดแบบนี้ตอนซิกแซกนะครับ ตอนซิกแซก ผมมาเช็คดูแล้วว่าเข็มคด นะครับ เข็มคดก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้จักรกระโดด นะครับ เข็มทู่เข็มคดอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเข็มใหม่แล้วเรามาลองกันอีกครั้งนึงนะครับ เห็นไหมครับ ก็หายนะครับ เย็บตรง เย็บตรงเราก็ปรับตรง เย็บตรงนะครับ ปรับเย็บตรง ย้ำ จักรก็ปกติแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลองปรับวิธีผมนะครับ อันนี้จากตัวนี้ของ FC นะครับ เขาปรับตามผมแล้ว ทีนี้เขา ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ก็เลยส่งมาให้ผมเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เช็คให้นะครับ ตามอาการจักรนะครับ ผมก็ได้ล้างได้เช็คให้แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ถ้าใครคิดอยาก จะทำเองอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ส่งมาได้นะครับ ส่งมาได้ ผมก็จะเช็คให้แบบนี้นะครับ เช็คให้ได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็อันนี้ก็จะส่งกลับนะครับ ส่งกลับส่งมาส่งไปก็ เสียค่าใช้จ่ายเองนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับซิกแซก ครับซิกแซกได้ตามปกติ นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้า แก้ไม่ได้ส่งมาได้นะครับ ส่งมาได้ ผมก็จะเช็คให้นะครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ สวัสดีครับ